ก็ในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมา เล่นเบนิมารุนะครับผมใน ร่าง ultra นะฮะก็มันมี2ตัวนะเบนิมารุในเกม ไลน์เรนเจอร์ มันมีธาตุไฟด้วยนะครับผมก็จะมารีวิวกันในแบบคนใช้งานจริงอย่างเราๆนะฮะก็ก่อนอื่นต้องแน่นอนนะเรื่องราวของมันเป็นไงมาไงนะ เบนิมารุเนี่ยค่อนข้างเจ็บหนักนะครับ คือในรอบนี้เนี่ยทำไมผมถึงสุ่มเยอะจังนะฮะทั้งที่ก็เป็นรอบที่ควรจะต้องเก็บ ruby นะครับนี่เบนิมารุเหมือนกันนะฮะธาตุไฟตัวนี้ก็ สายไหวพริบเนาะ ทำไมถึงต้องสุ่มเยอะนะครับก็คือผมก็แค่อยากจะได้ตัวมาเล่นเฉยๆนะ คืออยากจะมีตัว collabo ตัวเอกแค่นั้นเองนะฮะเพราะว่าผมเผลอสุ่มไป600 ruby ไอตัวนี้นะครับผมสุ่มไป 1,800 ruby ก็ เกือบถึงการันตีเลยทีเดียว นะแล้วมาเบิ้ลด้วยนะมา2ตัวนะแม่งอย่างปั่น นะ ไอตัวนัตสึนี่ก็ไม่ใช่ <laughs> ไปกันใหญ่ละไอตัวชินละนี่ก็ เท่าไหร่เนี่ย900 ruby นะฮะตั๋วอีกไม่รู้ต้องเท่าไหร่เนี่ย รวมๆแล้วเดือนนี้เนี่ยผมสุ่มตั๋วไปประมาณเกือบๆ200-300เลยมั้งนะรวมตัวนี้ด้วยก็ได้มาก็สุ่มไปนะก็หมดตั๋วก็คือหมด ruby ก็น่าจะได้สุ่มคริสต์มาสแค่400แต่มันก็ น่าจะเหลืออีกประมาณอาทิตย์2อาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้ประมาณ ก็สุ่มได้แค่3ครั้งคริสต์มาสนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะล้มเหลวนะฮะเพราะว่าเราไม่ทำตามเป้าหมายนั่นเองนะครับคือการจะทำอะไรก็ต้องมีเป้าหมายแล้วก็ต้องทำตามเป้าหมายให้ได้นะ มันถึงจะประสบความสำเร็จนะครับแต่ผมก็ ดูเหมือนจะค่อนข้างที่จะทำร้ายตัวเองอยู่บ่อยครั้งนะฮะ สุ่มแต้ม GP ก็ นะ ได้แต่กบแดงตัวเดียวเองนะครับโอเคเราบ่นมามากพอแล้วนะฮะเราจะมาพูดถึงกันว่ามันมีดียังไงบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยคือมีดีตรงที่ buff โล่ที่ค่อนข้างดีนะ buff โล่แล้วก็ buff แม่นยำนะครับถือว่าช่วยทีมได้ buff ค่อนข้างที่จะถี่นะเพราะว่า skill มันแค่5วิ ในร่าง hyper นะครับ ดูเหมือนจะไม่ค่อยดีนะแต่ว่าในยุคสมัยใหม่เนี่ยมันก็น่าจะมีตัวที่เป็น damage ที่ไม่ทะลุอยู่เยอะแน่ๆนะฮะ ก็ไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนเนี่ยส่วนใหญ่จะทะลุนะครับต่อให้เป็น collabo กากยังไงก็ตามก็ทะลุนะ อย่างดันมาจิเนี่ยผมเห็นทะลุเยอะมากเลยนะกี่ตัวก็ไม่รู้ 2-3 ตัวมั้ง แล้วก็ skill 2ที่เราคาดหวัง skill แรกอันนี้นะ skill เนี่ยนะครับถ้าเป็นพวกตัวใหญ่ๆเขาจะดูกันตรงที่ skill มันอยู่ skill อันที่1หรืออันที่2นะครับที่เป็น damage นะเป็นตัว damage ถ้าเป็น skill 1เนี่ยคือมันโดน buff reset เนี่ยมันจะยิง skill 1ก่อนครับอันนี้แหละคือ จุดเด่นของตัวที่มี skill damage อยู่ใน skill 1นั่นเองนะหรือ skill เอกที่เราอยากได้ นะครับที่มันอยู่ใน skill 1เนี่ยมันจะ reset แล้วมันก็จะ ติดดีนั่นเองนะฮะโอเค เราไป ดูกันในนี้ดีกว่านะครับ อ๋อทีมนี้ผมไป เล่น stage จุติมาไปหาจุติ ใส่ตัวนี้ไปแล้วกัน นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะ ที่หายไปก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับ คือ ถูกละเนี่ย หายไปไม่ใช่อะไร ไม่รู้จะทำอะไรนะ คอนเทนต์มัน นะ มันน่าเบื่อ เกมไลน์เจอร์ก็น่าเบื่ออย่างเงี้ยนะฮะ แต่จริงๆก็ไม่เท่าไหร่นะ อย่า เดี๋ยว เอาไปก็ได้ ต้องเอาไปเนาะ ยังไงเนี่ย งงไปหมดนะครับ โอเค ไหนดูซิว่ามันจะมองไม่ค่อยเห็นนะเนอะ เดี๋ยวค่อยเอาใหม่ก็ได้นะครับ มันอยู่ไหนเนี่ย มันตายหรือยังก็ไม่รู้ เบนิมารุนะครับ เราต้องการให้มันออก reset skill รัวๆนะ เรามี คือมันใช้งานค่อนข้างที่จะยากและซับซ้อนนะครับ ตัวนี้ถ้าหากว่า ใครที่ใช้ไม่ค่อยเป็นเนี่ย ก็จะไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของ skill ที่ไม่ทะลุ ในเรื่องของ skill ที่อึดอาดอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า skill มันเนี่ย มันเป็น cooldown ไวนะ มันก็อาจจะมี buff โล่ buff อะไรให้มันเสียเวลา skill damage ไปอีก เพราะงั้นเนี่ย ก็ต้องดูให้ดีๆนิดนึงนะว่าทีมเราเหมาะสมไหม มันก็ต้องมาอยู่กับทีมที่มี buff ทุกอย่างครบๆนะครับ มันถึงจะโอเคหน่อย buff พวกพลังโจมตี buff หลบหลีกอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะ ก็ถือว่าช่วยได้อยู่นะครับ โอเค ก็ใส่เกียร์อย่างเงี้ยนะ ก็จะมีต้านซะเยอะนะครับ แล้วก็ยังไงอีก คือนี่ ผมก็ไม่ได้ใช้เอลิสแล้วนะฮะตอนนี้ คือธาตุไฟมันเยอะเกินนะครับ เราไปดูใหม่ดีกว่านะ โอเค คือมัน บางทีมันก็อย่างเงี้ยแหละฮะ มันอาจจะโดน nerf ไวก็ได้นะ ไม่แน่ไม่นอนครับ อะไรก็ไม่แน่ไม่นอน reset ไปหรือยังเมื่อกี้นี้ ไม่เห็นนะฮะ ปล่อยไปเยอะๆเลย เห็นป่ะมันออก damage แล้วนะ ออก damage อีกแล้วนะ เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ buff เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่า buff มันค่อนข้างที่จะ cooldown ต่ำนะ มันก็จะออก skill บ่อยเป็นเรื่องปกติ นะครับ ประมาณนั้น โอเค เริ่มร้อนละ แล้วก็ไม่พัดไม่ไปนะ คือ มันจะมีจังหวะพัดอยู่ เจ็บคอ โอเค คือปั้น max ดีไหมเนี่ย อันนี้คือแบบ โอ้ย อันนี้คือมันยากมากๆนะ แต่ผมว่ามันก็อย่างนั้นนะ ถ้าใครมีตัวชนที่ max อยู่แล้วก็ปั้นตัวนี้ max ก็ได้นะครับ คือตัวแบบนี้ damage ไม่ทะลุเนี่ย มันควรจะ max สักตัวที่ 4 ตัวที่ 5 เลยนะ คือ max แบบบั้นปลายชีวิตนะ เพราะว่า ตัวพวกนี้มันพึ่งพายากนะครับ อีกอย่างในเกมนี้มัน ตัว buff โล่มันเยอะนะฮะมันยังไงมัน แบบกักๆอยู่เหมือนกันนะ ตัวนี้มันเก่งแค่แบบเป็นหน้าเป็นตาเฉยๆ นะครับ มันไม่ได้เก่งแบบใช้ได้ยาวๆแบบไม่หลุดออกจากทีมเลยอย่างเงี้ย คือมันหาตัวแทนง่ายไง damage นะฮะ แต่ว่ามันจะแม่นหรือไม่แม่นเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะบอกยากนะครับ แล้วก็มันยังไงอีกอะ คือมันจะมีตรงจุดไหนอีก เมื่อกี้ลืมมันจะพูดอะไร อากาศมันร้อนนะครับ คือ ตรงจุดไหน อ๋อ คือปั้นแม็กแล้วเสียใจไหม ไม่เสียใจนะ ถ้าหากว่าจะปั้นแม็กเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย ตัวเอกโคโลโบเก่งๆเนี่ยมัน ไม่ต้องคิดมากนะครับ ตัวพวกนี้เนี่ยคือ stage ต่างๆเนี่ยคือที่เป็นธาตุเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น stage Guild War ก็ดีนะครับ อีเวนต์ก็ดีนะ ในเรื่องของจุติหรืออะไรมันก็ใช้ได้หมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ เป็นธาตุอะเนาะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นตัวเอกนะครับ แล้วก็ หาจุดเด่นตรงไหนอีกดี คือแน่นอนโคโลโบก็คือมันก็ต้อง แบบมีความชอบของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกัน อันนี้คือมันก็บอกยากนะ ในเรื่องของการปั้นแม็กเพราะชอบเนี่ย เพราะหน้าตามันก็ไม่ใช่ว่าจะดูดีสักเท่าไหร่นะไอ้ตัวนี้ นะครับ แต่พอมันยิ้มมันก็ยิ้มดูเหมือนมีความสุขจริงนะ ตอนมันลินนั่นแหละ นะ คือลูกพระเจ้าตากนะครับ ก็ดูดีนะฮะ โอเค ไปดู PVP มีคนมาตีไหมไม่ตีนะฮะ ผมเพิ่งได้มาเมื่อตอน 10 โมงนะ ตอนเพิ่มโอกาสผมก็ไปสุ่มนะครับ ดูรีเพย์ก็ได้ นะ โอ้โห ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ทีมนี้ไม่รู้โปรหรือเปล่านะ แต่ก็ไม่น่าจะใช่นะครับ คนนี้สีหน้าโปร ตัวเกียร์ก็ดูเหมือนจะดีนะ แต่มันดูเหมือนจะโปรอะนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค คนนี้ละกันนะฮะ เกียร์ดีใช้ได้ ตัวก็เยอะ เลเวลยังน้อยนะครับผมก็แนะนำให้ฟาร์มเลเวล ฟาร์ม เลเวลบ่อยๆนะฮะ โอเค ผมก็เล่น PVP ผมไม่เคยสังเกตหรอกนะครับ เพราะว่า มันต้องมานั่งกดตัวที่เราต้องการ ค่อนข้างที่จะ ดูยากนะครับ ในลีกแบบนี้เห็นไหมมันไม่ค่อยมีตัวที่ buff โล่เท่าไหร่ ถึงมีมันก็ตายแล้วอะนะฮะ มันอยู่ไหนบ้างอะตัว buff โล่ของทีมเขาอะ มีตัวอะไร มีเจสสิก้าตัวเดียวเหรอ เงียบมากครับ เงียบมากเลย คือผมน่าจะปั้นแม็กหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่รู้ดิ คือในใจผมอยากได้ตัวชนธาตุไม้นะครับผมที่เป็นตัวเอโคโลโบนะ คือยังไงก็ได้ครับขอเป็นตัวชนธาตุไม้ก็พอแล้วนะ คือในเรื่องของตัวพวกนี้นะ damage เนี่ยมันก็ต้องมีตัวยืนหลังดีๆเอ้ยตัวยืนชนหน้าๆแบบแกร่งๆหน่อยนะ มันก็ ช่วยทีมได้นะครับ ถ้าหากว่ามีตัวชนสัก2ตัวก็อยู่ยากนะในปัจจุบันเนี้ย เพราะว่า ชินจังมันเพิ่ม1,000หน่วยทีแบบตัวชนของเราเงี้ยก็เป็นแร่1,800แล้วใช่ปะล่ะ มันก็ไม่ได้ใช้เลยอะตัวชนตัวนั้นแล้วก็ปล่อยตัวอื่นก่อนอยู่แล้วนะฮะ ถ้าไม่อย่างนั้นทีมก็ตั้งรับไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ครับผมก็ ขอแนะนำนะฮะ ถ้าหากว่าจะปั้นแม็กเนี่ยก็ต้องมีตัวชนดีตัวป่วนนะ ตัวป่วนไม่มีก็ได้นะครับ ขอแค่มีในทีมแบบเป็นเวล140ก็พอ ขอแค่มี นะฮะ ถ้าไม่มีมันก็จะอยู่ยากนะครับ ตัวป่วนเราต้องป่วนให้ศัตรูมันชะงักบ้างอะไรบ้าง นะฮะ ล้างอมตะเยอะๆสัก 3-4 ตัวอย่างนี้ก็ถือว่าช่วยได้นะ ตัวเบนิมารุ ก็จะสุ่มหรือไม่ก็เป็นตัวตามชอบนะครับผม ก็ ประมาณนี้ สวัสดีครับผม ขอบคุณมากเลยนะที่มาดูการ YouTube ต่างๆ แวะเข้ามาดูนะครับผม โอเค ไว้เจอกันนะ